ปล่อยวางไม่ใช่ยอมแพ้ ฝึกศิลปะการปล่อยวางคืออุเบกขา เพื่อใจที่เป็นสุขและอิสระ ปล่อยไม่ใช่ยอมแพ้คืออะไร ปล่อยวางเป็นคำที่เรามักได้ยินบ่อยในทางธรรม แต่หลายคนก็ยังสับสนว่า ถ้าปล่อยแล้วจะไม่เหมือนยอมแพ้หรือไม่สู้ ถ้าปล่อยวางแล้วชีวิตจะไม่กลายเป็นคนเฉยชา ไม่แยแสโลกหรือ ในความเป็นจริงการปล่อยวางในทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงการหนีปัญหา หรือการละทิ้งความรับผิดชอบ แต่คือศิลปะของการปล่อยใจจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ โดยยังทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ไม่แบก ปล่อยวางคือวางของที่ไม่ควรแบก ลองจินตนาการว่าคุณแบกกระเป๋าหนักอยู่ แต่คุณไม่ได้เดินไปไหน แค่ยืนเฉยๆ ยิ่งนานมันยิ่งปวด ไม่ใช่เพราะน้ำหนักของกระเป๋าเปลี่ยน แต่เพราะคุณยึดมันไว้นานเกินไป การปล่อยวางจึงไม่ใช่การโยนทิ้ง แต่คือการวางลง เพื่อให้ใจว่างพอจะรับมือกับชีวิตอย่างมีสติและสมดุล อุเบกขาไม่ใช่ความเฉยเมย คำว่าอุเบกขาในทางธรรม หมายถึงความวางเฉยด้วยปัญญา ไม่ใช่การเพิกเฉยหรือไม่แยแสต่อทุกสิ่ง แต่คือการเห็นด้วยใจที่เป็นกลาง เข้าใจตามความเป็นจริงว่า บางสิ่งเราควบคุมได้ บางสิ่งเราควบคุมไม่ได้ เมื่อทำดีที่สุดแล้ว ที่เหลือคือผลตามกรรม ใจที่มีอุเบกขาจึงเป็นใจที่มีอิสรภาพ ไม่ถูกโยงไปตามความชอบ ไม่ชอบ ไม่เป็นทาสของอารมณ์ และไม่สั่นคลอนด้วยคำคน ปล่อยไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ การยอมแพ้คือการทอดทิ้งความพยายาม แต่การปล่อยวางคือการทำเต็มที่แล้ว วางใจไม่ยึดผล คนที่ฝึกอุเบกขาได้จริง จะยังทำงาน ยังสู้ ยังพัฒนา แต่ทำด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่หลงในผลลัพธ์ เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ตัวอย่างง่ายๆในชีวิต คนใกล้ตัวไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เราทำหน้าที่ของเรา แต่ไม่ยึดมั่นในการเปลี่ยนเขา ทำงานเต็มที่ แต่ผลไม่เป็นดังหวัง ยอมรับผลด้วยใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน มีใครพูดให้เสียใจ สังเกตใจแล้ววางอารมณ์นั้นลง ด้วยความเข้าใจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังใจที่รู้จักเลือกแบกสิ่งจำเป็นเท่านั้น เพราะอะไรเราถึงปล่อยวางไม่ได้ และอะไรคือรากของความยึดติด แม้หลายคนจะรู้ว่าการปล่อยวางทำให้ชีวิตเบาขึ้น แต่ทำไมจึงทำได้ยากเหลือเกิน อะไรคือเบื้องหลังของความยึดมั่นถือมั่น ที่ทำให้ใจยังไม่เป็นอิสระ คำตอบนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างลึกซึ้งในหลายพระสูตร โดยเฉพาะเรื่องของตัณหา ความยึดมั่นในอัตตา และอวิชชา ความไม่รู้เท่าทันตามความจริง ซึ่งเป็นต้นเหตุหลักของความไม่ปล่อยวาง หนึ่ง เพราะเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา มนุษย์มักจะเผลอยึดสิ่งต่างๆไว้ว่าเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ความคิด ทรัพย์สิน หน้าที่ หรือแม้แต่ร่างกายตนเอง เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือพรากจากไป จิตจึงเกิดทุกข์ทันที พระพุทธองค์ตรัสไว้ในธรรมบทว่า สิ่งใดเป็นของอันยึดถือ สิ่งนั้นเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ อ้างอิงคุตตกนิกายธรรมบท เราไม่ทุกข์เพราะสิ่งนั้นจากไป แต่ทุกข์เพราะเราไม่ยอมให้มันจาก สอง เพราะเราคิดว่าเราควบคุมได้ทุกอย่าง ธรรมชาติของจิตที่ยังไม่รู้แจ้ง มักแอบคิดว่าถ้าเราควบคุมได้มากพอ ทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่ความจริงในโลกนี้คือ ไม่มีสิ่งใดอยู่ในการควบคุมได้ตลอดไป ไม่ว่าความรัก ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่สุขภาพ ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย เมื่อเราไม่เข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยง คืออนิจจัง เราจึงผิดหวัง เสียใจ และโกรธง่าย การยอมรับในความจริงของธรรมชาติ คือกุญแจสู่การปล่อยวาง สาม เพราะกลัวสูญเสียและไม่อยากยอมรับความจริง ในทางลึกแล้ว หลายครั้งที่เรายึดไว้ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะกลัว กลัวจะอยู่คนเดียว กลัวไม่มีคุณค่า กลัวไม่สมบูรณ์ จิตจึงสร้างการยึดไว้เพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดยังกลัวอยู่ ผู้นั้นย่อมยึดมั่น ผู้นั้นย่อมทุกข์ อ้างอิงคุตตกนิกายอุทาน เมื่อใจยังไม่กล้าดูความจริง ก็จะพยายามควบคุมทุกอย่าง ซึ่งยิ่งควบคุมเท่าไหร่ใจก็ยิ่งเหนื่อย สี่ เพราะเราไม่เคยฝึกสังเกต การเกิดดับของอารมณ์ จิตของคนทั่วไปมักกลืนไปกับอารมณ์โดยไม่รู้ตัว โกรธก็เป็นโกรธ เศร้าก็เป็นเศร้า ไม่มีระยะให้เห็นว่าอารมณ์นั้นเป็นเพียงสิ่งผ่านมาแล้วผ่านไป เมื่อไม่เคยฝึกสังเกต จิตจึงหลงคิดว่าอารมณ์นั้นคือเรา และยึดติดว่าต้องรู้สึกดี ต้องไม่มีใครทำให้เจ็บ แต่ถ้าเริ่มฝึกเจริญสติจนเห็นว่าทุกอารมณ์เกิดแล้วก็ดับความเบา ความวางใจจะเริ่มเกิดขึ้นเอง ห้า เพราะเราคาดหวังว่าโลกต้องเป็นดั่งใจเรา การยึดในความคาดหวังคือรากลึกของความไม่ปล่อยวาง เรามักมีภาพในหัวว่าคนรักต้องเข้าใจเรา งานต้องประสบความสำเร็จ ครอบครัวต้องไม่มีปัญหา ชีวิตต้องราบรื่น เมื่อความจริงไม่เป็นอย่างที่คิด จิตก็ปฏิเสธ ต่อต้านและโทษทุกอย่าง การปล่อยวางจึงเริ่มจากการยอมรับความจริงว่า โลกไม่จำเป็นต้องเป็นดั่งใจเราเสมอไป หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เกี่ยวกับอุเบกขาและการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเพียงให้เรารู้จักปล่อยวาง แต่ทรงชี้ทางไว้ชัดเจนว่า ปล่อยวางอย่างไรจึงไม่กลายเป็นความเฉยชา วางใจอย่างไรจึงไม่หลงละเลยหน้าที่และธรรมะ โดยหนึ่งในหลักธรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องโดยตรงคืออุเบกขา ซึ่งเป็นธรรมข้อหนึ่งในหลายหมวดธรรมะที่สูงลึก ได้แก่ หนึ่ง อุเบกขาในพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ในหมวดธรรมของพรหมวิหารสี่ ซึ่งหมายถึงธรรมอันประเสริฐของพรหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าอุเบกขาเป็นบทสุดท้ายและสำคัญที่สุด เพราะเมื่อเรามีเมตตา กรุณา มุทิตา ต่อผู้อื่นแล้ว แต่เขายังเป็นไปตามกรรมของตน จิตเราต้องมีอุเบกขา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ย่อมเป็นทายาทแห่งกรรม คุตกะนิกายอิติวุตกะข้อสิบห้า การเข้าใจว่าแต่ละคนมีกรรมของตนเอง และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้อื่นได้ทั้งหมด ทำให้จิตไม่เป็นทุกข์ แม้จะยังคงเมตตาอยู่เสมอ สอง อุเบกขาในโพชฌงค์เจ็ด ได้แก่ สติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา พระองค์ตรัสว่า อุเบกขาเป็นธรรมข้อสุดท้ายในโพชฌงค์เจ็ด ซึ่งเป็นองค์ประกอบของจิตที่พร้อมจะเข้าถึงพระนิพพาน อุเบกขาในที่นี้หมายถึง จิตที่วางเฉยโดยไม่เอนเอียง ไม่หวั่นไหว ไม่หลงสุขหรือจมทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย จิตที่มีอุเบกขา ย่อมไม่เอนเอียงไปตามอารมณ์ ย่อมเป็นกลางต่อโลกทั้งปวง พระสุตตันตปิฎกสังยุตตานิกาย อุเบกขาเช่นนี้ไม่ใช่ความเย็นชาหรือเพิกเฉย แต่คือปัญญาอันละเอียดที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งโดยไม่ทุกข์กับมัน สาม อุเบกขาในหลักสัปปุริสธรรม คือธรรมของคนดี หนึ่งในข้อของสัปปุริสธรรมคือ สันทานัญจะนะตะวัตถิ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ย่อมทำให้หลงผิด แปลว่าคนดีต้องรู้จักไม่ยึดมั่น แม้ในความคิด ความรู้ หรือสิ่งที่เคยชอบ พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่า การมีความรู้หรือคุณธรรมไม่เพียงพอ หากยังยึดจิตจะหนักและมีตัวตน การปล่อยวางความยึดในความเห็นของตนเอง คืออุเบกขาอย่างแท้จริง สี่ ตัวอย่างจากพระพุทธเจ้าเอง ครั้งหนึ่งพระเทวทัตพยายามปลงพระชนม์พระพุทธเจ้า โยนก้อนหินใส่จากหน้าผา จนหินบิ่นกระทบพระบาทของพระองค์ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้โกรธ ไม่โต้ตอบ กลับตรัสว่ากรรมของใครย่อมเป็นของผู้นั้น และทรงดำรงอยู่ในอุเบกขา พร้อมแสดงธรรมให้แก่เหล่าภิกษุต่อไป ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าอุเบกขาไม่ใช่ความนิ่งเฉยไร้ชีวิต แต่คือความมั่นคงที่ไม่หวั่นไหวแม้นต่ออันตราย ห้า อุเบกขาคือภูมิจิตที่พร้อมเป็นอิสระ ในพระไตรปิฎกมักกล่าวถึงอุเบกขาว่าเป็นฐานของจิตที่ไม่เอียงไปทางรักหรือชัง เช่นในมหานิทานสูตร ทีฆนิกาย จิตที่มีอุเบกขาคือจิตที่ไม่ตกอยู่ภายใต้โลกธรรม เช่น ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทา สรรเสริญ สุขทุกข์ เมื่อโลกเปลี่ยนจิตไม่หวั่นไหว เมื่อใจนิ่งปัญญาจึงเกิด และเมื่อปัญญาเกิด การปล่อยวางจึงเกิดขึ้นโดยไม่ฝืน แนวทางการฝึกอุเบกขาอย่างเป็นขั้นตอน การฝึกอุเบกขาไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แล้วหวังว่าใจจะปล่อยวางได้เอง แต่เป็นกระบวนการที่ต้องฝึก สังเกต เข้าใจอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่หนึ่ง สร้างความเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ก่อนจะปล่อยวางได้ เราต้องเห็นความจริงก่อนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ลอยๆ หรือเพื่อทำร้ายเรา แต่มันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ และจะดับไปเมื่อเหตุหมด ฝึกคิดในใจว่าเรื่องนี้มีเหตุของมัน เมื่อถึงเวลาเหตุก็จะคลายเอง นี่คือการสร้างจุดเริ่มต้นของอุเบกขา ขั้นที่สอง สังเกตจิตตัวเองแบบไม่ตัดสิน เวลารู้สึกโกรธ เศร้า หรืออยากควบคุมอะไร ให้เราดูจิตของตัวเอง เหมือนดูเมฆลอยผ่านฟ้า ไม่ตัดสินว่าความคิดนี้ดีหรือไม่ดี แต่แค่รู้ว่า มันเกิดขึ้น แล้วมันก็จะผ่านไป นี่คือการฝึกความเป็นกลางต่ออารมณ์ ขั้นที่สาม เจริญเมตตาควบคุมกับอุเบกขา อุเบกขาที่ปราศจากเมตตาอาจกลายเป็นความเย็นชา แต่ถ้าเราฝึกปล่อยวาง โดยมีเมตตาร่วมอยู่ด้วย จิตจะวางอย่างนุ่มนวล ไม่ใช่แข็งกระด้าง ฝึกคิดว่าขอให้เขาพ้นทุกข์ตามทางของเขา ขอให้ฉันเรียนรู้และเติบโตจากเรื่องนี้ แล้วค่อยๆวางสิ่งที่ยึดไว้ในใจ ขั้นที่สี่ ฝึกยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ ควบคุมอดีตไม่ได้ แม้แต่ความรู้สึกในใจบางครั้งก็ไม่อาจควบคุมได้ แต่เราสามารถควบคุมท่าทีต่อมันได้ การฝึกวางใจเมื่อเจอเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เป็นหัวใจของอุเบกขา ขั้นที่ห้า ฝึกพิจารณาทุกสิ่งว่าไม่เที่ยง อุเบกขาจะเติบโตได้ เมื่อเราเจริญอนิจจสัญญา เห็นว่าคนที่รักก็ไม่แน่นอน ความสำเร็จวันนี้อาจไม่อยู่พรุ่งนี้ แม้แต่ร่างกายก็ไม่มีอะไรยึดมั่นได้จริง ความเข้าใจนี้ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่คือกุญแจสู่ความเป็นอิสระ เมื่อฝึกอุเบกขาได้แล้ว จะเกิดประโยชน์อย่างไร หากเราฝึกวางใจได้อย่างอุเบกขา ชีวิตจะเปลี่ยนในระดับจิตใจอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น หนึ่ง ใจเบาขึ้นทันที ไม่ต้องแบกสิ่งที่ไม่จำเป็น แม้ปัญหาจะยังมี แต่เราไม่ทุกข์ซ้ำจากการยึดมั่น สอง มีพื้นที่ให้ปัญญาเกิด เมื่อจิตไม่โดนอารมณ์ลากไป เราจะเห็นทางออกง่ายขึ้น เพราะจิตที่สงบ คือจิตที่รู้ทันและตัดสินใจได้ดี สาม ความสัมพันธ์ดีขึ้น เมื่อเราไม่พยายามควบคุมคนอื่น ความสัมพันธ์จะมีพื้นที่ของความเข้าใจมากกว่าการบีบบังคับ สี่ พร้อมรับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรในชีวิต จิตที่มีอุเบกขาจะยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดี ไม่เสียศูนย์ง่ายๆ สรุปธรรม อย่าเพิ่งท้อ หากวันนี้คุณยังรู้สึกวางไม่ได้ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องของใจต้องแข็ง หรือต้องดีพร้อม แต่เป็นเรื่องของการฝึกสติและเข้าใจธรรมดาของโลก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้เห็นความเกิดดับแห่งสังขาร ย่อมเห็นธรรมทั้งหมด คุตตกะนิกายอุทาน ทุกอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทุกความทุกข์ยิ่งยึดยิ่งหนัก แต่ถ้าเราฝึกปล่อยวาง ก็จะพบอิสระที่แท้จริง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝึกอุเบกขาแม้นทีละน้อย เพราะทุกก้าวเล็กๆของการปล่อยวาง คือก้าวใหญ่ของการเดินสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ขออนุโมทนาในทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่าน จงราบรื่นสว่างและมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ